สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะลงเลขเด่นบน ระยะยาวนะครับ ซึ่งเดินต่อเนื่องมา ประมาณ 6-7 งวดรวดนั้นที่ลงช่องมานะ ยังไม่หลุดนะครับ ทั้งหมด 3 สูตรนะครับ สูตรเดินยาวสุดก็ประมาณ 200 งวดนะ คลิปที่แล้วผมได้ลงเลขเด่นบนเหมือนกันนะครับ แต่เป็นลักษณะของเลข 4 ตัวนะครับ ซึ่งเดินต่อเนื่องมาประมาณ6 6 6 7 งวดเหมือนกันนะครับ ลงช่องมานะยังไม่หลุดจะลงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูแบบ 5 ตัวกันบ้างนะครับ เพื่อไปเทียบชนกับแบบ 4 ตัว แล้วเทียบชนกับ 3 สูตร 5 ตัวเนี่ยนะ ว่าจะไปได้เลขเด่นเลขอะไรกัน นะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ นี่คือสูตรแบบ 5 ตัวนะครับ แบบ 4 ตัวลงไปให้แล้ว เราจะได้เอาไปเทียบชนกันดูนะฮะ สูตรที่เดินต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้วนะฮะลงมาประมาณ 6-7 งวดแล้วลงช่องมานะ จะได้เป็นข้อมูลแนวทางให้กับพวกเรานะครับ งวดที่แล้วนะครับออก 309 ซึ่งชนกันมากสุดก็คือ 789 นะครับ 3 ตัวชนกันก็คือได้เลข 9สูตรที่ 2 ก็ได้ 3 กับ 9 นะครับ สูตรที่ 1 ได้ 9 กับ 0 ออกในตำแหน่ง 110 หน่วยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสูตรเก่าๆนะที่เดินต่อเนื่องกันมา ผมไม่ค่อยที่จะลงสูตร เพิ่มเติมอะไรเยอะแยะนะ <coughs> มีบางครั้งที่จะลงสูตรใหม่ๆมาให้บ้างเพื่อเสริม ถ้าผมดูแล้วสูตรไหนที่มันค่อนข้างที่จะเดินดี แล้วก็โอกาสหลุดน้อย ผมถึงจะเอามาเลือกลงให้นะครับ จริงๆสูตรแล้วมันมีเยอะอะที่จะลงอะ บอกได้เลยว่าลง เยอะมากสูตรถ้าจะลงจริงๆ ผมไม่อยากให้ผู้ชมเนี่ย ไปเขวกับสูตรเด่นเยอะเกินไป เดี๋ยวเวลาจับชุดออกมาเนี่ยมันจะ ทำให้ เขวได้ว่าตัวไหนจะเป็นตัวเด่นและตัวไหนสูตรไหนจะหลุดสูตรไหนจะเด่น มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ สูตรที่ลงเยอะ ข้อดีคือเราสามารถเทียบสูตร เทียบเลขเด่นได้เยอะ แต่ข้อเสียนี่อาจจะทำให้เราเขวได้นะครับ ผมถึงเน้นในสูตรที่ว่ามันค่อนข้างที่จะเดินค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วให้พวกเราไปพิจารณาดูจะได้ไม่เยอะขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อทั้ง3สูตรนี้กันเลยนะ สำหรับผู้ชมที่เป็นผู้ชมเก่าย่อมรู้อยู่แล้วนะครับ สูตรเหล่านี้หนึ่งเดินมานานซึ่งผมลงมาตั้ง 6-7 งวดแล้วนะ สำหรับผู้ชมใหม่เดี๋ยวผมจะทวนให้ดูนิดนึงนะ วิธีการทำนะครับใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้าย2ตัว3ครั้ง หลักสิบ หน้าที่2 2ครั้ง หลักร้อยท้ายที่1 1ครั้ง หลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้ง หลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งบวก4ค่าคงที่6กับ4ได้0 8กับ7ได้5 5กับ2ได้7 7กับ0ได้7 7กับ4ได้1 1กับ2ได้3 3กับ2ได้5 5กับ4ได้9 9บวก4ได้3นะครับนี่คืองวดแรกนะครับที่ลง ที่ยกตัวอย่างมาให้ดูวันที่150นะครับ จากนั้นบวก1เป็น4บวก1เป็น5บวก1เป็น6แล้วตัวหลังสุดบวก4ได้0นะได้3 4 5 6 0เป็นเลข5ตัวนะ ออก605นะออกทั้ง3ตัว งวดที่ผ่านมานะครับเป็นงวดที่195นะครับ เฉลี่ยก็คือประมาณ200งวดนะครับตัวนี้ ผลออก309ได้9กับ0นะครับ ต่อมาดูสูตรที่2กันเลย อันนี้สูตรที่2ก็เดินมาคู่กันนะฮะ สูตรที่2ใช้หลักแสน4ครั้งหลักร้อย2ครั้งหลักหน่วย1ครั้ง หลักร้อยหน้าที่1 1ครั้งหลักสิบหน้าที่1 1ครั้งหลักสิบหน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 4ครั้ง หลักสิบท้ายที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งบวก2ค่าคงที่6กับ2ได้8 8 6ได้4 4กับ5ได้9 9กับ7ได้6 6กับ0ได้6 6กับ6ได้2 2กับ2ได้4 4กับ9ได้3 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9 9บวก2ได้1ได้5 6 7 9 1นะ ผลออก4 8 1ก็คือได้1เป็นเลขหลักหน่วยนะ ยาวมางวดที่แล้วก็ได้7 8 9 1 3นะครับงวดที่94นะผลออก309นะ ได้9กับ3ตามต่อนะครับ ถัดมาสูตรที่3นะครับ สูตรที่3อันนี้ก็เดินมานานแล้วเหมือนกันนะครับลงมา สูตรนี้จะเป็นสูตร10หน่วยบนนะ <coughs> ปกติผมจะลงในเด่น10หน่วยนะ พอดีมัน อันนี้10หน่วย2 4 5ใช่ ไม่ใช่สูตรนี้ ตกไปแล้วสูตรนี้ลงไปแล้วสูตรนี้ ใช่สูตรนี้ สูตรนี้ปกติลง10หน่วยบนนะครับงวดที่90มันออก687นะครับเลข6มันย้ายมาอยู่หลักร้อยซะนะครับ ผมก็เลยให้เป็นเลขเด่นบนนะครับ พอเป็นเลขเด่นบนมันก็กลับมาเดินเป็น10หน่วยเหมือนเดิม ซึ่งผมก็บอกกับผู้ชมไปแล้วว่าสูตรนี้นะครับให้ ถ้าเลขจะเดินให้เน้นไปที่10หน่วยบนเป็นหลักก่อนนะ แล้วก็มา309ซึ่งเป็นเลข10หน่วยบนเหมือนเดิม นะครับ ให้เน้นไปที่หลัก10หน่วยนะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะ วิธีการทำนะครับของสูตรที่3ใช้หลักหมื่น2ครั้ง หลัก10 1ครั้งหลักหน่วย1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว5ครั้งหลัก10หน้าที่1 4ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 1ครั้งหลัก10หน้าที่2 1ครั้งหลัก10ท้ายที่1 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งบวก8ค่าคงที่0กับ9ได้9 9กับ0ได้9 9 0ได้9 9กับ2ได้1 1กับ7ได้8 8กับ4ได้2 2กับ3ได้5 5กับ0ได้5 5กับ8ได้3นะ3บวก1ได้4 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7 7บวก5ได้2นะครับ ผลออก5 9 3ได้3 4 6 7 2ก็คือได้3นะครับถัดมาได้0 4นะฮะ5 0 4งวดที่ผ่านมาก็8 9 1 2 7นะครับออก9เป็นตำแหน่งหลักหน่วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันตั้ง3สูตรนะ ลองเทียบชนกับสูตรเด่นที่ผมลงไปให้ แบบ4ตัวนะครับก็ลงไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เรามาบวกกันเลยนะเมื่อกี้ก็บอกวิธีการทำไปแล้ว5กับ1ได้6 6กับ3ได้9 9กับ0ได้9 9กับ9ได้8 8กับ1ได้9 9กับ6ได้5 5กับ9ได้4 4กับ5ได้9 9กับ1ได้0บวก4ได้4นะ4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก4ได้1นะ ถัดมาสูตรที่2 8กับ6ได้4 4กับ9ได้3 8กับ6ได้4 4กับ9ได้3 3กับ1ได้4 4กับ0ได้4 4กับ3ได้7 7กับ4ได้1 1กับ3ได้4 4กับ1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้1 1บวก2ได้3ได้7 8 9 1 3นะ ถัดมาสูตรที่3นะครับ0กับ0ได้0 0กับ9ได้9 9กับ5ได้4 4กับ0ได้4 4กับ2ได้6 6กับ3ได้9 9กับ6ได้5 5กับ6ได้1 1กับ8ได้9นะ9บวก1ได้0 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3 3บวก5ได้8ได้9 0 2 3 8นะครับชนกัน <coughs> เลขอะไรบ้าง เลข4นะฮะ0 1สูตรเลข4 1สูตร เลข5 1สูตร เลข6เลข6 1สูตร4 5 6 1สูตรนะ7 7 2สูตร1 1 2สูตร เลข8 2สูตร เลข9 2สูตร เลข3 2สูตร เด่น5ตัวนะครับชนกันที่7 8 9 1 3นะ อาจจะมา กี่ตัวก็ยังไม่แน่ใจนะ2ตัวหรือเปล่า <coughs> ก็เราจะได้เอาไปเทียบชนดูกับสูตรเด่นที่ผมลงให้ไปนะ อันนี้ สูตรที่3สูตรที่3ได้9 0 2 3 8นะ เน้นไป10หน่วยนะสูตรนี้ สูตรที่3ถัดมานะ สูตรที่2 7 8 9 1 3 ได้เลขตัวเดียวกับงวดที่แล้วนะ สูตรที่หนึ่ง ได้เลย 45671 เลขชนกันมากที่สุดก็สูตรที่2นะครับ ชนกันมากที่สุดก็สูตรที่2ก็คือ78913นะ เป็นข้อมูลแนวทางไปพิจารณากันดูนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ